กินข้าวกับป่นกับแจ่ว แซ่บ เอาไง อันนี้ดอกขจร เมนูวันนี้คือสุดยอดครับ ป่นกบ มะเขือ นำเสนอผักใหม่ ดอกผักตบบ่ บ่เคยกินพี่น้อง ครั้งแรกเลยนี่ กินครั้งแรก รสชาติเป็นไง ออกหวานๆ เฟียนๆ จักหน่อย จะเหมือนข่าหรือเปล่า สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องนวล มาพี่น้อง วันนี้ได้ป่นกบจ้ะพี่น้อง กับผักลวกมากมายเลย อันนี้ดอกขจรพี่น้อง แล้วก็อันนี้ผู้ใดเคยกิน ผักตบว่าซั่น ดอกผักตบ แล้วก็อันนี้ดอกกระเจียวครับ แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือ มาพี่น้อง ซุปบัก บ่แม่น <laughs> ซุปบักหมี่ว่าซั่น อิหยังเกาะ ป่นกบ อยากกินซุปบักหมี่ซะได้นี่ ซุปบักหมี่ มาพี่น้อง ป่นกบแซ่บๆ เมนูอีสานบ้านเฮา เมนูบ้านๆ กินข้าวกับป่นกับแจ่ว แซ่บ เอาไง ดอกกระเจียว บ่อ่อน <laughs> กินดอกมันก็ได้ หอม อันนี้ดอกขจร เมนูวันนี้คือสุดยอดครับ ป่นกบ มะเขือ อันนี้นำเสนอผักใหม่ ดอกผักตบบ่ บ่เคยกินพี่น้อง ครั้งแรกเลยนี่ กินครั้งแรก รสชาติเป็นไง ออกหวานๆ เฟียนๆ จักหน่อย จะเหมือนข่าหรือเปล่า เฟียน เฟียนนิดนึง ถั่วฝักยาว อันนี้หน่อไม้ต้ม กับป่นกบ กระดูก แบบบ่เอากระดูกออกเด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้สิเอาออกบ่เอาออกเด้อพี่น้อง แล้วแต่สะดวก แล้วแต่สะดวกเด้อพี่น้อง ไผสะดวกแบบใดก็ เจ้าของเฮือนเขามาแล้ว มาแล้ว กุ้ยเอา จังเลย แซ่บพี่น้อง นี่อ่อน ดอกกระเจียว ถั่วคือหวานค่ะ ข้างในมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ผู้ใดเคยกินแหน่ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยัง กบเอฟตัวบักใหญ่พี่น้อง ซื้อกบที่เขาเจ้าคั่วมาแล้ว สังหารมาแล้วเรียบร้อย โอเคครับ กินโดนเลยเถาะมันยาว มื้อนี้เขาคือบ่มากวนหมู่พี่น้อง คันอุกๆ อยู่ แซ่บ สุดยอด แซ่บมาก สำหรับเมนูวันนี้ก็สุดยอดค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ป่นกบ เมนูอีสานบ้านเฮา สำหรับวันนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า กินหมูมาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์คือเก่าจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำแหน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว